ขบวนรถเร็วที่108กำลังเข้าสู่สถานีพิษณุโลก รถเร็ว108ต้นทางสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสู่สถานีพิษณุโลกตามเวลา กำหนดถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ 4:30 น.
ไอ้ ท่อลมอ่ะตอนนู้นก็ยังไม่เจอคนเอาเลยเนี่ย สีเส้นอ่ะ รถหินนะรถที่ลานหิน
นำขบวนโดยหัวใจอัลสตอม 116
ทุ่ม พิจิตร หัวดง เป็นสถานีต่อไปครับ
ขณะนี้ได้ลารถเร็วที่108ออกสถานีพิษณุโลก
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of body outside the train.